ดูดิ ใครอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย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 ใครอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย ใครอ่ะน้องโชยุป่ะป้าซูมเข้าไปใกล้ๆ
ไหนฮัลโหล ฮัลโหลทีวีสิ
ป้ายืนเฉยๆแล้วซูมดูดิ อุ๊ยใครอ่ะ อุ๊ย
ฮัลโหลจบปทีวี
อุ๊ยใครอ่ะ ใครอ่ะ
ฮัลโหลบลูบ ฮัลโหล
เห็นเลยกลัวเห็นกลัวเห็น
ちゃんとすごいすごいちゃんとすごいสวยมากไทยสวยมาก ทุกคนสวยจริง
choyu เปิดอะไรเนี่ย ไม่ฮัลโหลทีวีอะลูก ฮัลโหลทีวีสิ
โอ้ยทุกคนคะ ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพ่อวาฬค่ะ ส่วนข้างๆตรงนี้ทุกคน